อ้าวซะงั้นมาร้านเบียร์จะสั่งเบียร์ไม่ได้แล้วสั่งอะไรดีล่ะ นี่เลยอาหารชุดกลางวันสุดเด็ด ใจกลางนาโกย่าแต่ราคาไม่เกิน1,000 เยน ร้านชื่อคราฟต์เบียร์โคโยเอ็น ร้านจะตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของตึกที่ชื่อว่าคิตเตะ เผื่อว่าใครสนใจนะคะ เรามีใส่พิกัดร้านไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ เอาเหอะ ไหนๆก็มาละ ดูแล้วมันก็มีเมนูน่ากินหลายอย่างนะ ตอนนี้ที่เราสนใจก็คือชุดอาหารโปรโมชั่นสุดคุ้มเซตอาหารกลางวัน ที่มีทั้งสเต็ก ข้าว แล้วก็สลัดผักให้ด้วย ส่วนใครที่ไม่อยากกินสเต็กก็เลือกอาหารพวกนี้ทานได้นะคะ พอเข้ามาในร้านแล้วก็จะเห็นการตกแต่งแบบ Stylish Tavern นะคะ ก็เป็นสไตล์กลิ่นอายของโรงเบียร์ผสมกับผับ คนที่มาที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นวัยทำงานที่ชอบดื่มเบียร์หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาสังสรรค์กัน ตอนนี้ก็คงได้แต่มอง แล้วก็ดื่มเบียร์ทิพย์ไปก่อนแล้วกันนะคะ ว่าละเราก็มาสั่งอาหารกันดีกว่า กินเมนูอะไรดีนะ ทาดา อาหารมาแล้ว เมนูของเฮียก็คือโคโยเอ็นเนกิชิโอทงเตกิ สเต็กหมูชื่อยาวมาก เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้จ้า いただきます ในส่วนของเรานั้นเป็นสเต็กหมูทงเทกิ signature ของทางร้าน ชื่อเมนูว่าโคโยเอ็นทงเทคินั่นเอง กลับมาที่ทางนี้มั่งข้าวราดแกงหรือ ไม่ใช่ น้ำเจิงนองสักขนาดนั้นหมุนกี่รอบน้ำก็ยังเจิงนองอยู่ เปิดคำแรก เฮียทำหัวงึกงึกพยักหน้าป๊าดแค่ข้าวก็อร่อยฟินได้ มาที่หมูกันมั่ง ทดสอบประสิทธิภาพความเหนียวของหมู 1 จึก 2 จึก 3 จึก จึกที่ 4 ถึงขาด แล้วเฮียก็เปิดต่อไปอย่างอร็ดอร่อย ส่วนจานของเรานั้น หมูนุ่มมาก ตัดแป๊บเดียวขาด นุ่มๆ เนื้อฉ่ำซอส เข้มข้นเต็มรสชาติมาก ต้องลองค่ะ ตัวซอสเนี่ยจะออกรสหวานคล้ายๆกับซอสเทริยากิปนกับซีอิ๊วดำ แต่เราก็จะได้กลิ่นแอลกอฮอล์หน่อยๆ กินแล้วมันก็จะซ่าๆข้างในปากนะคะ ตัดกับความหอมกรอบของกระเทียมอร่อยค่ะ ถึงเวลาจกกลับค่ะ ต้องมาลองทางนี้บ้างว่ารสชาติหมูด้านนี้มันจะเป็นยังไง น้ำที่ราดหมูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำใส ปนกับหอมซอยด้านบนนะคะ น้ำก็จะเจิ่งนอง มีหอมซอยเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ รสที่ได้นะคะ ก็จะเป็นหอมซอยกับรสเกลือเค็มๆอะค่ะ ถ้าคนชอบหอมน่าจะชอบอันนี้นะคะ ไหนมาลองชิมมันฝรั่งบดด้านนี้บ้าง รสชาติมันจะเป็นยังไงเอ่ย เฮ้ยทุกคน รสชาติมันเหมือนกินไอติมเลยอะหวานๆมันๆเย็นๆ จุ่มกับซอสเข้มข้นรสเข้ากันมากเลยค่ะ ยิ้มเบาๆอย่างผู้ชนะเพราะเลือกเมนูได้อร่อยกว่า หันกลับมาทางนี้อีกทีจะหมดแล้ว ส่วนน้ำเจิงนองที่เหลือนะคะ ก็อย่าทิ้ง เราเอามาใช้คลุกกับผักในจานแทนน้ำสลัด เฮียบอกอร่อยล้ำ โออิชิคาตาเดส ส่วนทางด้านนี้ก็เหลือน้ำซอสเข้มข้น รสน่าจะเด็ดกว่านะคะ เราก็เอามาคลุกเคล้ากับผักกะหล่ำปีที่เหลือในจานเช่นกัน ชุ่มฉ่ำพอแล้ว แล้วเราก็เปิบค่ะ หมดเกลี้ยงแทบจะเลียจาน เพราะมันอร่อยจริงๆค่ะ อิ่มท้องแล้วตอนนี้ก็ชิลได้ละ Drinking beer make me refresh ไม่ refresh เลยอะเพราะว่านี้ได้ดื่มแต่กาแฟ ก็เราลืมบอกไปว่าในเซตนะคะ มีเครื่องดื่มด้วย ซึ่งเราจะเลือกได้ว่าจะให้เขาเสิร์ฟก่อนอาหาร หรือว่าเสิร์ฟหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่เราเลือกสั่งกันนะคะ ก็เป็นกาแฟดำเย็นนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมวัว ไม่ใส่นมควาย สำหรับร้านนี้นะคะ เวลาที่เราทานเสร็จแล้ว ให้หยิบหมายเลขที่อยู่บนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็หยิบใบนี้ นำไปชำระเงินที่แคชเชียร์แบบนี้ค่ะ
ごめんなさいね。今日の控えとレシートの3点でお会計を失礼いたします。
はい。じゃあのお仕事ありがとう。